พาไปแลกกันที่ชาวบ้านย่านหมู่บ้านผาสว่างที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะเขาสุดทนไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์น้ำท่วมหนักสองรอบทำข้าวของพังเสียหายชาวบ้านก็เลยวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งแก้ไขปัญหาเหตุตอนเหตุค่ะ หลังแหลกว่านี้นะคะฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าก็เลยทำให้พื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่หลายแห่งมีน้ำจากภูเขาและก็น้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองเรียนไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนหนึ่งในนั้นก็คือชุมชนผาสว่างค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำเนี่ยได้ไหลท่วมสูงระดับเอวเลยนะคะซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่สำรวจพบว่าระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วลงเหลือเพียงร่องรอยของคราบโคลนบนผิวถนนและก็ภายในบ้านเรือนของประชาชนส่วนใหญ่ประชาชนก็ได้เร่งทำความสะอาดบ้านกันแล้วนะคะจากการสอบถามนางสาวมณีพรปานเปลวทองชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังว่าเจ็บจนไม่รู้อีเล้งผือเล้งไม่ออกแล้วนะคะกับสถานการณ์น้ำท่วมในวันนี้เพราะว่าถือว่าหนักมากหลังฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ใช้เวลาจนถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม
น้ำได้เข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็วซึ่งบางหลังเนี่ยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงไม่ทันนะคะเพราะว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
ค่ะ
ทำให้ข้าวของได้ได้รับความเสียหายโดยรอบแรกค่ะเพิ่งท่วมไปแล้ววันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์น้ำท่วมเลยอีกรอบหนึ่งทางทางที่เพิ่งทำความสะอาดบ้านไปเสร็จเนี่ยนะคะยอมรับว่าเหนื่อยมากจริงๆอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านในส่วนนี้ด้วยค่ะนี่ก็ได้คือทำความสะอาดกันไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยมาไหมเลยล่ะลอง
ใช่แล้วนะคะ อืม
ก็เสียหายเยอะนะคะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
คือมันก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ละบ้าน คือบางคนอ่าบางบ้านก็คือตู้เย็นอะไรพวกเนี้ยค่ะ คือไว้ด้านล่างเอาขึ้นไม่ได้ หนักนะคะ เพราะว่ารอบแรกเมื่อวันอาทิตย์ ก็คือเข้าถึงในบ้านชั้นสอง แต่เมื่อวานนี้ก็คือเข้าแค่ในบ้านนิดหน่อยไม่เยอะมาก มันน้ำไหลแรงมากแล้วก็เชี่ยวด้วยอะค่ะ น้ำท่วมสูงมาก ก็ต้องคอยเฝ้าระวังอะค่ะกลางคืนที่หลับๆตื่นๆ เพราะว่ากลัวว่าน้ำมันจะขึ้น นั่นนะคะว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะขึ้นตอนไหนเวลาไหน ถ้าถ้าฝนตกขึ้นมาเราก็จะแย่อะค่ะ
อันนี้เราคิดว่าน้ำ
ทิ้งไปครึ่งบ้านนะ
แซลิมซึ่งเปิดร้านขายอาหารเช้าภายในหมู่บ้านนะคะเขาก็เผยภายใต้ความรู้สึกค่ะว่าด้วยชีวิตที่ต้องอาศัยเพียงลำพังเนี่ยพอประสบปัญหาน้ำท่วมก็เหนื่อยมากเช่นกันนะคะเพราะว่าต้องขนย้ายเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยขึ้นที่สูงแต่ก็มีค่ะที่ย้ายขึ้นไม่ทันนะจำเป็นต้องตัดสินใจเนี่ยทิ้งค่ะอย่างเช่นบัวถ้วยจานชามเนี่ยค่ะเพราะว่ามีคราบโคลนติดมาติดมากับน้ำอะไรของด้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยก็หน้านี้ค่ะต้องจ้างให้คนเนี่ยมาทำความสะอาดบ้านนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ทำไม่ไหว
อืม
บวกกับเนี่ยต้องมาโดนน้ำท่วมรอบสองลาวค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงกว่าเดิมลาวค่ะคาดว่าถ้าหากว่ามีฝนตกหนักอีกละรอกเนี่ยก็เก๋นะว่าข้าวของอาจเสียหายหนักมากกว่าเดิมก็เลยอยากให้หน่วยงานเนี่ยค่ะประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ทั่วถึงเพราะว่าตนเนี่ยนะก็อายุมากแล้วการใช้โทรศัพท์เนี่ยก็ไม่ได้ยังอีเหมือนบ่อยรุ่นนะน้องด้าก็เก่งว่าอีรับข้าวสารไม่ทันค่ะ
อืม อืม อืมใช่ค่ะ
มาเร็วด้วย เอาไม่ทัน ไม่มีเตือนเลยไม่ไม่มีได้ยินเลยนะ ของพังหมดเลยในบ้าน เอาไม่ทันป้าทิ้งหมด ถึงเมื่อวานนี้ เมื่อวานอีกรอบนึงไง เก็บของกำลังจะเก็บของเอาอีกรอบนึงแล้ว โดนไปอีกรอบนึงแล้ว มันคนเดียวอ่ะนะพูดถึงอยู่คนเดียวมันก็ลำบากหน่อย
นี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านโดยตรงนะต้องบอกว่าหมู่บ้านผาสว่างเนี่ยอ้วมมากเลยนะน้องด้าเพราะว่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเทลุมต่ำด้วย
ใช่
น้ำเข้าไวอืม
ท่วมที่นี่ นึกว่าเป็นสระว่ายน้ำเลยนะคะเขาบอกว่าหมู่บ้านนั้นๆคือปิดตายไปเลยออกไม่ได้อย่างแน่นอน
ค่ะ นั่นแหล้วเพราะว่าคือถ้าท่วมแล้วเนี่ยทำความสะอาดไม่ทันเสร็จเอามาแล้วเรา
ใช่ค่ะก็เลยอยากให้หน่วยงานเด็กเกี่ยวข้องนะคะเข้าไปดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ